พี่ไม่ตายเมื่อกี้
ฟังฟังฟังข้าวมันไก่พี่ดาต่อข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่อะ
ไอ้ มันมันมีไอ้ผู้หญิงอ่ะเขาทำงานกะ มัน
ฮะ
เวลาเลิกงานมันจะเลิกดึกไงสามสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
โอ้ยเมาเว้ยน่าเด็ก
ทีเนี้ยไอ้ซอยนั้นอ่ะไอ้มันมีการฆาตกรรมกันอะมันลึกกันเนาะซอยเปลี่ยวอ่ะระหว่างทางกลับอ่ะมันเป็นป่า แล้วก็ฆ่ากันตาย
อุ้ยประธานเจมาประธานเจมา
นี่ผู้ผู้หญิง ผู้หญิงคนเนี้ยมันก็เพิ่งเลิกงานมาใช่ไหมมันก็ กลัว จะเดินไปมันก็กลัวไงเพราะมันเพิ่งเกิดเหตุได้วันสองวัน
คนตายนะ
ใช่ใช่ นี่มันเอ๊ะเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวแวะซื้อข้าวดีกว่า ไม่ได้ซื้อข้าวดิวันนั้นซื้อก๋วยเตี๋ยว
เออ
เออ
ที่ห้องสบายใจ
ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าเข้าไปแล้วใช่เดี๋ยวเข้าไปออกมามันก็เนาะมันเปลี่ยวอันตรายกลัวผีก็กลัว โอ้
โจรก็กลัว
ใช่ จะเดินเข้าไปก็ไกล กลัวก็กลัว ก็เลยต้องเรียกวิน
เออซะหน่อยไหมเป็นผู้หญิงคนเดียวซะด้วย
ใช่ใช่เรียกวินมอเตอร์ไซค์ พี่ไปส่งหนูหน่อยข้างในเนี่ย ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป ไปถึงไอ้ตรงที่เขาฆ่ากันตายอ่ะมันก็ได้ยินเสียงเสียงครางอ่ะ
ใครยึดกันตรงนั้นอ๋อ พี่ดาวเล่าก่อนพี่ดาวเล่าต่อ
น่ากลัวมากนะ
เล่าต่อพี่เล่าต่อ
นี่คือเขาฆาตกรรม
มันก็สะกิดสะกิดพี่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 ได้ยินเสียงอะไรไหม เออ ไม่ได้ยินแต่ไปอีกมันก็ได้ยินเสียงอีก
เย็ดแม่ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยเว้ย
เออไม่เล่นแล้วไม่เล่าแล้วเว้ย
ไปให้สุดพี่ดาไปให้สุด
พี่พี่ได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงเฮียเลยอ่ะมึงเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวมาพิงข้างหลังกูดิกูร้อน อีนี่เป็น